เขาไม่ได้คิดถึงเขาไม่ได้คิดถึงเราเลยเนี่ยนะ
ไม่ได้คิดถึงเราเลย
โอ้โหเขาจะกลับกกอกแล้วพี่น้อง อุ้ย
กับกกอกพูดได้น่ารัก
ได้ฝาซี่นะมันได้เบอร์เก็บมา
ไม่อยากให้กลับเลยอะทำไงอะ
เหลือเหลือเนี่ย
ไม่อยากให้มินน้อยกลับเลยนะอุ้ยทำไมหอมกาแฟจังเลย
ร้อยยี่สิบเก้าขึ้นไม่ได้
อุ้ยใครจะช่วยยกป้าแอนเนาะนี่นะใครจะช่วยยกป้าแอนอุ้ยอย่าเบ๊ะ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 
เออผัดเปรี้ยวหวานอุ่นเอาก็ได้
เบ๊ะเบ๊ะดูเบ๊ะเบ๊ะกูดูดูก็จะช่วยยกป้าแอน
โอ้เก่งมากลูกไหวไหมไหวไหมครับ
อุ้ยเก่ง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 
มันกวาดแล้วก็
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งก่อนมีน้อยโอ้โห เอฟ ซี ค่าขนมต้องมาแล้วแหละตอนนี้ ค่าขนมต้องมาให้นางแล้วไป โอ้โหน่ารักมากเลย อือหือมาลูกมา โอ้เก่งเก่งเก่ง ไม่ใช่ ไปทั้งถังเลยลูก เอาเอาไปทั้งถังเลยลูก อ่ะหนึ่งเอาทำไง ทำไง ทำไงหนึ่งสองสาม เออ สรุปแล้วใครเก่งเนี่ย อันนี้ไปทางนู้นอันนี้ต้องไปไว้ที่ป้าร้านหน้าร้านป้าแอน ไปเลยนะ ไปเลย ถังเปล่า ไปแล้วถังเปล่า ไปแล้ว ช่วยได้ทุกคนดู น่ารักมากเลยนะคะช่วยได้ทุกคน ไว้หน้าหน้าร้านป้าแอนเลยลูก เออไว้ตรงนั้นแหละค่ะไว้หน้าร้านป้าแอนเลย โอ้ขนมต้องขนมมาต้องมาให้นางแล้วตอนนี้ โอ้โหรู้จักตั้งจุดที่สำคัญด้วยนะ ถูกต้อง ถูกต้องเลยเยี่ยม ไปะ อืมมาช่วยอาพลอยต่อเลยเออ จ้า
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วถูกหรือยังลูกถูทีนี้น่ะ
อืม อันนี้ก็แดงแรงฤทธิ์นะ
จะไป ดูห้องน้ำก่อน
มา เราจะเอาไปเป็นถังเลย จะย้อนแสงนิดนึงนะ เอฟ ซี นะ ย้อนแสงนิดนึง
มากๆ คุณคุณสามี
ดาดา
มาส่ง
ดาดา
จ้า
ช่วยยกขึ้นหน่อยแล้ว
จ้า
ไม่ไหวเลย
สามีเอามา ได้ค่ะ
มันหนักเกิน เดี๋ยวมดลูกเราจะเลื่อนนะ
ม่วนม่วนตอนนั้นน่ะ ม่วนขนาดนี้
ม่วนขนาดบอก
แต่ว่าเสียดาย เสียดายเนาะ เสียดายโอกาสนะคะ
หาคนช่วยก่อน
โอกาสมีน้อยนะคะก็เลยได้มาอยู่ที่จำปาดงเลยนะคะตอนนั้นอุ้ย เห็นแม่ค้าขายของม่วนหลาย
อีอย่างเนาะอีอย่างเนาะนี่
ตอนที่อยู่กกอกนะ
เอา หนึ่งสองสาม
เป็นแม่ค้าขายของม่วนหลาย
เออเอา
ตื่นขึ้นมาก็ วันนี้เราจะ ไปหาอะไรตื่นขึ้นมา ของมาเยอะ
สวัสดีค่ะ นี่ปดาดากระโพดมาถึงที่เลย
ที่แล
โอ้
ว
เร็ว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  โอ้คนขายข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ
อ่ะนะเบิกให้เบิกเขาบอกว่าดูฝักหน่อยสวยไหม อ้าวดาดา
มีตังอยู่เอาอุดหนุนหน่อย
<laughs> หนูหน่อยอุด
ไหนๆก็มาถึงที่แล้วอุดหนุนหน่อย
อุดหนุนหน่อย
อืม ดูฝักหน่อยดูฝักหน่อยมันเป็นสีจังได
สีขาวค่ะ
โอ้ยี่สิบบาทนะ
อืม
เอฟ ซี
ได้สี่ลูกได้สี่
ห้าค่ะ
หนึ่งสองคุณจะหาคุณ
ห้า โอ้โห
ป้า ยี่สิบบาทกินทั้งครอบครัว
ฮะจริงบ่
จริง
เออเดี๋ยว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 
อันนี้กับพ่อแม่แล้วก็ลูกแล้วก็หลานแล้วก็เหลนพุ่นได้หอดเหลนพุ่นน่ะ
เดี๋ยว โอ้ อุ้ยมาแบบร้อนๆเลยทุกคน
เออ
เออ นะเดี๋ยวเราดาดา
จ๋า
เรายืมก่อนยี่สิบเราไม่ได้เอาเงินมา
อ๋อได้จ้าเอา
เออ นะเพราะว่า
สามถุงห้าสิบได้บ่นั่นได้สามถุงห้า
ค่ะ
สามถุงห้าสิบ
สิบคุณ เออ
เฮ้ยเอามาเพราะว่าเราจะแบ่งอีกสองฝักมาห้ากัน
อืม
อืม นี่นะคะเดี๋ยวเราเอาเอาตรงนี้เนาะดาด้าเนาะ
เออ
ตรงไหนดีนี่เนาะ
เอาเอาแบงค์ร้อยนี้ไป
เออเออ
ทานกัน
หารกันก็
หารกัน
ค่ะ
คอยเอาสองดาด้าให้ให้ดาด้าสาม
จ้า
อืมโอเค
เอออ่ะนี่ดาด้าก็จะได้สองสองถุง
มา มาเอาแบงค์นี้มา
อ่ะเออเอา
มา
ค่ะอันนู้นถุงมัน
เขาบอกว่าขายสามนี่ของคอย
ถุงมันขาดได้ค่ะนี่
เออ
ของคอย
จ้าถุงมันขาด
เออถุงมันขาดเอาเลย
บอก
เดี๋ยวหนูเอาใส่ถุงให้เฮ้ยเฮียน
บอก โอ้ โอ้ย นี่สีขาวสีขาว
อย่าให้มันหายนะ
เอฟ ซีข้าวเหนียวข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะเพิ่นต้มมาร้อนๆปลูกเองเหรอคะ
หายไม่ได้นะ
ค่ะปลูกเองค่ะ
อ๋อปลูกเองเนาะจ้ะมีหน้าแล้วใส่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
อืมใส่เยอะจริงๆ
นะ อืมนะ
เมื่อวานนี้ก็ทำขนมหวานไปแล้ว
อืม
นี่นะคะยืมดาด้านะ ยี่สิบห้าบาทเด้อ
อืม
เอออ่ะโอเคขอให้ขายดีขายดีเด้อแม่ค้าเด้อ
ขายให้ขายดีให้ขายหมดมามามาอุดหนุนข้าวโพดมากิน
จ้ะ เออ เร็วแล้วอุดหนุนกระโพดกันเพื่อนๆอ่ะ
ซื้อให้หนูถุงนึงมาเลือกเอาแม่
เลือกเลือกเลือกให้ป้าไทยบ้านด้วยโอ้โหปูเอาไหมปู
อ่ะ ยี่สิบเป็นห้าสิบหกสิบ เจ็ดสิบเนาะ
เออเร็วเร็วอุดหนุนกัน
มาเด้อมาเด้ออุดหนุนเด้อเพิ่นมาบริการถึงที่แล้ว
ค่ะอยู่บ้านนาบัวค่ะ
เออเพื่อนบริการถึงที่แล้วนะคะ
จ้า
เอฟ ซี ร้อนๆเลยอยู่บ้านใดค่ะแม่ค่ะ
ค่ะ หน้าบัวค่ะ
ฮะ
หน้าบัวค่ะ
นาบัวทางนู้นบอก
ค่ะ ที่มีฝักบัว
อุ้ย อุ้ยทำไมมาไกลจังเลย
มามา ปูก็เอาถุงนึงเอาเอาถุงนึง
ปูเอาถุงหนึ่งโอ้โหขายได้อีกถุงเสือแล้ว
รวมกันไปเลยสามถุงห้าสิบไปเลย
เสือล่ะ เสือล่ะ
อ่ะ
ถุงละยี่สิบบาท
สามถุงห้า
สามถุงห้าสิบบาท
เสือ
อ๋อ
เสือเขามาจากบ้านนาบัวเลยนะ
ฮะ
หน้าบัวค่ะ
นู่น
เอา
หนองแวง
โอ้หนอง
มาเลือกเอามาเลือก
เลย
แวง
เอา
ไก่เนี่ยค่ะน้องแว้งนี่ค่ะ
หนองแวงไปทูน
เอ๊ะทำไมขายถูกจัง
เออนั่นแหละ
มาเลือกเอาแม่
อืม
ทำไมไม่ขายมัดละสองร้อยไปเลยอ่ะ
ไปไป โอ้
เออ
เนี่ยถุงหนึ่งอ่ะ
โอ้ยยิ่งจกออกมายิ่งได้หลายยิ่งถุงไง้
โอ นี่เสือ
เออ
ขายถูกเกิน
นี่อันนี้ สองสี่หกเดี๋ยวดาดาอันนี้มันมีตั้งเจ็ดฝัก
เออ
แม่ค้าทำไม
โอ้ยเจ้าอย่าเปลี่ยน
ค่ะ
ถึงมีตั้งเจ็ดฝัก
ใจเจ้าอย่าหลายใจเจ้า
มันเล็กค่ะ
อ๋อมันเล็กมันเล็กมันเล็กค่ะมัน
อย่าหลายใจ
ตัวนี้
เล็ก
ตัวนี้ยิ่งเยอะค่ะ
คือคืออันไหนใหญ่ๆเขาจะใส่สี่
นั่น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 
อืม
อันไหนเล็กๆเขาจะใส่เป็นหน่วยที่เจ็ด
ค่ะ ค่ะ
เจ้าอย่าหลายใจเลือกไปแล้ว
ถ้าจะอะไรใจ
ไม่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 คอยไม่ได้เลือกรายใจคอยมาโปรโมทคอยโปรโมท
อ๋อความโปรโมท
ใช่ค่ะ เออ
เอาเอาเอาเลือกทำไมเสือให้ให้เจ้าของเขาเลือกเอา
เอา นี่คือหน่วยเล็กๆเขาใส่ห้าใส่
อืม
ของของป้าแถวบ้านถุงหนึ่งของปุ๊
หกใส่เจ็ด จ้ะ
นี่
ถุงหนึ่งของเสือถุงหนึ่ง
เออ เออเอาเอาเอา
เออโอ้โหเพื่อนเพื่อนช่วยกันอุดหนุนหมดเลย
ทั้งหมดสามถุง
จ้าเด้อ
อืมมาปุ๊มาปุ๊มาดูแล้วปุ๊
อืม เอา
เออ
เอาขึ้นไป
เหมาหมดเลยเหรอ
อ่าห้าสิบบาทจ่ายแล้วเด้อ
จ้า
ยัง
ค่ะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เหมา
มาอันนี้เราจะขายต่อ
ฮะ
เอาเราจะขายต่อ
จะเอาไปขายต่อเหรอ
เดี๋ยวพอแม่ค้ากลับไปแล้วก็ประกาศขายแถวนี้อืม
ประกาศขายต่อ
เอาออกเหลือสี่ใช่ไหม
เดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวหนูจะเข้าไปขายให้ลุงพลเองค่ะ
อันนี้
โอ้ลูกอยู่
อันนี้อันนี้สามถุงนะ
โอ้ลูกอยู่อยู่อยู่นู้น
เออ เอออันนี้ของข่อยอันนี้ข่อยจ่ายแล้ว
เออ คอยคอยใจแล้วคอยเอาแล้ว
อันนี้เขาจ่าย
จ่ายแล้วอันนี้ก็จ่าย
ของคอย
ให้แล้วเดี๋ยวจะ
ให้แล้วค่ะจ่าย
อืม
เดี๋ยวจ่าย
จ่าย
อันนี้
ให้ค่อย
ให้แล้วค่ะ
อันนี้ปุ๊เสือป้าแถวบ้าน
อ่ะ นี่ค่ะ
เออ
ค่ะ
นะแม่ค้ามาก็ได้รายได้จาก YouTube ช่วยกัน
จะขายต่อลุงพลนะ
ค่ะขายต่อลุงพล
อุดหนุนนะคะ
อ่าบอกลุงพลว่ามัดละสองร้อย
นะก็เป็นสิ่งที่แม่ค้า
มันละสอง
เออ
เราก็อุดหนุนนะคะ
ยิ้มนะคะ
ร้อยเราสิ
มาก็ได้ขาย
มาข่อยบอกขายแพงแท้
ไม่ได้จ่าย
แม่ดาจ่ายให้แล้วจ้าเดี๋ยว
ได้จ่ายค่ะ
อ่ะ โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คลิปนี้สวัสดี